อ่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ แอนดี้ เขมพิมุกมาแล้วครับ กับ Home Buyers Guide ทำเลไหนเด่นโครงการไหนดีวันนี้ แอนดี้จัดให้คุณอีกแน่นอน แต่ขอเบรกความเป็นบ้านนะทาวน์โฮมคอนโดก่อนแล้วกัน เพราะช่วงนี้มันต้องหาเงินกันสักหน่อยถูกไหมฮะเราต้องมีสถานที่ที่สามารถเนี่ยงอกเงยเงินของเราขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และวันนี้นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าใครที่กำลังมองหาพื้นที่ประมาณสัก สี่ร้อย ตารางวา ในการสร้างธุรกิจคุณเนี่ยขึ้นมา เพื่อให้เงินนั้นกลับเข้ามาหาเราเนี่ยผมบอกที่นี่โดนใจมากๆ ที่นี่นะจะเป็นแนวประมาณแบบ Mini Factory โรงงานสำเร็จรูปนะครับ แนวคิดใหม่เลยเพื่อธุรกิจนะในยุคที่กำลังตามเทรนด์ในตอนนี้ก็คือดิจิตอลนั่นเองนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยโอ้โห location ที่นี่ดีมาก ติดถนนใหญ่เดินทางก็ง่าย ใกล้ทางด่วนด้วย แถมยังเป็น Mini Factory ที่วางระบบนะครับการจัดการสิ่งแวดล้อมให้กับคุณเรียบร้อยแล้วนะครับตามมาตรฐาน EIA เลยทีเดียว อย่างนั้นอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมพาคุณทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่โครงการ Biggerland เฟส สี่ ลำลูกกา คลอง 8 นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ววันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข เตรียมตัวเป็นอาเฮียอาเซียกันได้เลยครับ มา
อืม
สวัสดีครับพี่กิติครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณแอนดี้ครับผมสวัสดีครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ โอ้ สวัสดีครับแม่เป็นเกียรติรู้สึกตัวเองมีมีคุณค่าเหลือเกินนะฮะ
ครับ
คุณค่าสิครับเพราะครั้งที่แล้วผมมาเนี่ยโอ้โห ได้ข่าวว่าบ้านแฝดของพี่นี่ขายถล่มทลายเลย
ยอดจองนี่ภูมิใจมากเลยครับ
โอ้ยสาธุเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องขอบคุณคุณแอนดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วก็ทำให้ยอดขายเราถล่มทลายเลยทีเดียว
โอ้โห อย่าเรียกว่าพรีเซนเตอร์ครับผมเป็น
ครับ
partner กับพี่
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะฮะครั้งที่แล้วถ้าจำกันได้นะครับ ผมเจอพี่กิติเนี่ยที่ลำลูกกาคลองเก้า
ครับ เก้าครับ
โอ้เลขเก้านี่ก็สวยแล้ว
เป็นโครงการบ้านแฝด Living Loft
แต่มาในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เรากระเถิบลงมาจากเก้ามาแปด
แปด
เลขแปดนี่สวยนะ
Infinity เลยครับในแง่นักธุรกิจ
นี่ฮะ กับโครงการที่มีชื่อว่า
Biggerland เฟสสี่ลำลูกกาคลองแปดครับผม
นี่คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปครับว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง product line นะฮะหรือว่าเป็น
อืม ครับ
asset ที่คุณน่าลงทุนมาก เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ที่อยู่อาศัยแล้ว
ครับ
แต่มันเป็นการเอาเงินต่อเงินแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ เพราะหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครั้งที่แล้วพี่ก็ยังบอกผมเลยว่า เป็นห่วงเศรษฐกิจบ้านเรามากอยากให้คนไทยกลับมาร่ำรวยเหมือนเดิมมีรอยยิ้มเหมือนเดิม
ใช่ ถูกต้องครับ ต้องครับ
แล้ววันนี้พี่กิติเองก็บอกว่าถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วที่ที่เราเป็นนักพัฒนาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ Mini Factory และตัวผมเองนะครับ มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้าน Mini Factory มานานมากกว่าสิบปี
ถูกต้อง
นะครับ ผมถึงเข้าใจความต้องการของลูกค้าในการทำธุรกิจเนี่ย เราให้ มากกว่าคำว่าธุรกิจ
อืม เยี่ยมเลย แล้วพื้นที่ไม่ใช่เล็กๆนะครับ
ครับ
สี่ร้อย กว่าตารางวา
ใช่ครับ
โห
เรามีสอง ขนาดนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ สองร้อยสามสิบถึงสี่ร้อย ตารางวา
อื้อหือ
นะครับ มีสอง ไทป์
นะครับผม
ครับ ถือว่าโครงการ Biggerland เฟส สี่ ลำลูกกา คลอง 8 เนี่ย เป็นตัวพรีเมียมของ product เราเลยนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยเราได้ผ่านมาตรฐาน
อืม
EIA
ครับ
นะครับ บริหารจัดการสิ่งแวดล้อมตามข้อกำหนด เรามีพื้นที่สีเขียวมากกว่า
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เราจะทำให้ความร่มรื่นแล้วก็ทัศนียภาพในโครงการ
อืม คือดูไม่แออัดอะ
ไม่แออัด
ดูไม่เหมือนเป็น factory แล้วมีควันออกมาเยอะๆๆๆๆอย่างนี้
ไม่มี
อ่า
นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
สร้างคุณภาพชีวิตให้กับการทำงานของที่นี่ครับผม
และภาพลักษณ์ใหม่ด้วยทำให้คุณได้รู้สึกว่าวันนี้ warehouse ของเราเนี่ยทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีความมั่นใจ
มั่นใจครับ
นะครับว่าของทุกอย่างที่อยู่ใน warehouse เราเนี่ยเก็บทุกอย่างเรียบร้อยดูดีหมด ก่อนอื่นเลยเนี่ยพูดถึง location ของเราก่อนดีกว่าที่บอกว่า
ครับผม
จากเก้ามาแปดจะเดินทางเข้าออกใกล้ทางด่วนกาญจนาภิเษกยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเขาหน่อยฮะ
ใช่ ใช่ครับ ทำเลที่เรายืนอยู่จุดนี้นะครับ เป็นทำเลที่ดีที่สุดในส่วนของลำลูกกานะครับ เป็นทำเลศักยภาพพื้นที่สีม่วง
อืม
เป็นที่ดินประเภทคลังสินค้าและโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับ ซึ่งเราบอกได้เลยว่าลูกค้าของเราสามารถขอใบโรงงานได้ทุกแปลง
โอ้โห เยี่ยมเลยทีเดียว
ทำเลติดถนนใหญ่นะครับ แล้วก็สิ่งที่อำนวยความสะดวกกับผู้ประกอบการธุรกิจทุกท่านนะครับ เรามีถนนกาญจนาภิเษก ลำลูกกาวงแหวน
ครับ
ห่างจากจุดที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้ประมาณ สิบ นาที
สิบนาทีเท่านั้น
นะครับ และในอนาคตอันใกล้นะครับ จะมีส่วนต่อขยายนะครับ ทางด่วนฉลองรัชนครนายกสระบุรี ห่างจากโครงการเราเพียงแค่
อืม
สาม นาที
โอ้ยนะ
มันจะทำให้การเดินทางของเราเข้าสู่ตัวเมือง
ผมว่า
หรือออกสู่ภาคจังหวัดต่างๆเนี่ยสะดวกรวดเร็วมาก
ง่ายดายอ้าวคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณมาชมกันก่อนนะครับ ว่า sales gallery หรือว่าเขาเรียกว่าห้องแรกประตูด่านแรกของเราที่ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาแล้วรู้สึกว่านี่คือ
ใช่
Mini Factory บ้านใหม่ของคุณนั้นเป็นยังไงครับนี่นะครับ
ครับ
สวยโอ่อ่ามาก
ครับ คือถ้าคุณอนิสังเกตดูเข้ามาเนี่ยครับ ก็จะเป็น sales gallery นะครับ สบายๆ
ทำไมต้องสีนี้ฮะ
แต่
มีมีอะไรเกี่ยวกับสีส้มฮะ
อันนี้อันนี้เป็นลักษณะของสีส้มเนี่ย ตอนนี้ก็ถือเหมือนเป็นสีเทรนมาแรง
อ่า
เป็นสีมงคลแล้วก็เป็นสีประจำโครงการเราด้วย
ครับ อ่าโอเค
นะครับ ครับ ก็จะเข้ามา sales gallery ที่ที่มีพนักงาน
ครับ
สาวๆต้อนรับนะฮะ สวยๆนะครับ
<laughs>
เชิญครับคุณเอดี้ครับเชิญครับ
อ่า
เชิญครับ
ครับ
ครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องรับรองลูกค้าเรา
โอ
นะครับ
้
ให้ลูกค้ารู้สึกว่าชิลๆนะครับ
ครับ
ห้องนี้ก็จะมีทั้งกาแฟทั้งอะไรที่เราคอยบริการลูกค้า
โอ้ยเลิศเลยทีเดียว
พร้อมกับ มีเป็นที่ให้ลูกค้าสอบถามข้อมูล
น่ารักมากกาแฟ
นะครับนะครับ มาแล้วครับลองชงลองชิมกาแฟของเรานะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร
ขอบคุณมากครับโอ้ ขออนุญาตนะฮะ อืม อืมกลิ่นกาแฟนี่แบบ
อบอวล
หอม อือหือ
เป็นไงครับรสชาติ
กาแฟอร่อยมากนะครับ ขอบคุณมากเลยทีเดียวอันนี้คือในส่วนของ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
sales gallery
ครับ
อยากเข้าไปแบบ
ดูกลิ่นอายของความเป็น Mini Factory
ชม บรรยากาศ ถูกต้องเลย
ว่าเป็นอย่างไร
ได้ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงวันนี้ขออนุญาตให้พี่กิติเนี่ยพาเราไปดู
ยินดีครับ
เจาะทุกมุมเลยนะ
ได้เลยครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหพื้นที่นี่กี่ไร่นะ
แปดสิบสี่ ไร่ครับทั้งโครงการ
แปดสิบสี่ไร่
ครับ
มีทั้งหมดกี่โรงงานยังไงฮะ
แปดสิบสาม โรงงาน
ไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ นี่คือทางเข้าโครงการนะครับ ก็จะผ่านซุ้มรปภเรานะครับ
ครับ อืม
มียามรักษาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
ครับผม
ครับ พร้อมกล้องวงจรปิด
นี่ถนนหน้ากว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบหก เมตรครับ
สิบหกเมตรเลยฮะ
สี่เลนจราจรครับผม
โอ้โห ด้านหน้านี้จะเป็น
ตรงที่เราเห็นเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวใช่ครับ
สีเขียวอย่างนี้ อย่างนี้เลยไหมฮะ
ทั้งสองฝั่งเลยอย่างนี้เลยครับอันนี้จะอ้ยู่อยู่ตลอดโครงการเลยครับ
โอ ครับผม
นะครับ โครงการเรา แปดสิบสี่ ไร่ นะครับ พื้นที่สีเขียวมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะให้บรรยากาศที่มันร่มรื่น
โอ้
นะครับ ศักยภาพมันสวยงาม
สุดยอด โอ้โห ดูเป็นผู้บริหารมากๆ <laughs> โอ้โหพี่กิติครับ นี่ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบท่านประธานผู้บริหารยักษ์ใหญ่
ใครๆก็เป็นได้ครับคุณเอนดี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมสร้างความพร้อมให้ท่านทุกท่านแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
ไม่ว่าจะส่วนของออฟฟิศที่สามารถจะรองรับพนักงานให้ ได้ถามสิบชีวิต
อ่า
นะครับ แล้วก็ส่วนโรงงานที่สามารถจะ flexible ได้หลากหลาย
ยักษ์โอ้ใหญ่มากคุณผู้ชมครับผมจะเรียกว่าไงดีอะเดี๋ยวเราเอ่อบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ครับ ครับ
ว่า product ของเราเนี่ย
ครับ
ตัว Mini Factory เนี่ย มีทั้งหมดสองแบบด้วยกัน
ใช่ต้องครับ
มีไซส์ M กับ L
L ใช่ครับ
อันนี้คือไซส์อะไรฮะ
ตัวนี้คือไซส์ L
ไซส์ L
นะครับ ไซส์ L เนี่ยจะเป็นพื้นที่ประมาณ สี่ร้อย ตารางวา
สี่ร้อยตารางวา
นะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวโรงงานที่มีพื้นที่ใช้สอย หกร้อยหกสิบ ตารางเมตร
อ
นะครับ แล้วก็มีออฟฟิศ
ืม
สาม ชั้นเนี่ย อีก สามร้อย ตารางเมตร
นี่คือรองรับอย่างที่พี่บอกไปว่าสามสิบกว่าชีวิตสบายมาก
สบายมาก
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
นะครับ ในส่วน Type M เนี่ยนะครับ ส่วน Type M เนี่ยอยู่พื้นที่อยู่ สองร้อยสามสิบ ตารางวานะครับ
อืม
พื้นที่ใช้สอยโรงงาน สามร้อยหกสิบ ตารางเมตร
ครับ
ตัวออฟฟิศเท่ากัน
เท่ากัน
สามร้อยตารางเมตร
นะครับ โอเค
ครับ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะ
เดี๋ยวผมพาไปดู
ผมอยากดูมากว่าข้างในจะอลังการใหญ่แค่ไหน
ใช่ครับ
มาเข้ามาเลยครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะเชิญชมครับ เชิญชมครับ
นี่คือส่วนด้านหน้าอันนี้คือที่ดินของเราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ในขอบเขตอาณาจักรของเราเลยก็คือแนวรั้วนะครับ
โอ้ใหญ่มาก
เข้ามาจะสัมผัสถึงประตูรั้วที่ว่ากว้างขวาง
ครับผม
นะครับ หก เมตร
หกเมตร
ความกว้าง หก เมตรนะครับ
โอเค
แล้วก็จะกลายมาเจอปุ๊บเนี่ยประตู shutter door
ครับผม
นะครับ
อันนี้คือให้มา
รองรับรถใหญ่ เป็น
ให้มากับตัวตัวโรงงานเลย
มาตรฐาน นะครับเพราะว่าธุรกิจของโรงงานหรือ
อืม
warehouse ต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่หรือเทรลเลอร์
ครับ ถูกต้อง
ตรงนี้เข้าได้โดยสบายครับเป็นประตูชัตเตอร์ระบบไฟฟ้า
สบายเลย อันนี้ลงเข็มให้หมดทุกอย่างหมดแล้ว
ทุกอย่างครับ
โอ้ยดูสิครับ อันนี้พื้นที่
ใหญ่โตอลังการไหมครับคุณแอนดี้
น่า <laughs> น่ามาก อันนี้พื้นที่เฉพาะในตัวโรงงานเนี่ยในในตัวเขาเรียก warehouse เนี่ย
ครับ
เท่าไหร่ยังไงฮะ
ตัวนี้นะครับเป็น type type L นะครับ type L เนี่ยพื้นที่ในโรงงานหกร้อยหกสิบตารางเมตร
หกร้อยหกสิบตารางเมตร
ครับความแข็งแรงของเราก็คือว่าเราตอกเข็มปูพรมทั้งแปลงนะครับ
ครับ อืม
รับน้ำหนักเนี่ยหนึ่งตันต่อตารางเมตร
โอ้โห
อ่าหนึ่งตันต่อตารางเมตร แล้วมี safety factor อีกสองนะครับคุณแอนดี้
โอ้คุณผู้ชมครับหลังคานี่ยังไงฮะเนี่ย
หลังคานี้นะฮะเป็นหลังคาที่เป็น metal sheet พร้อมด้วย พี ยู โฟมหนาหนึ่งนิ้ว
ครับ หนาหนึ่งนิ้ว
คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือได้ทั้งเรื่องเสียงความร้อนนะครับช่วยได้มากที่สุดจริงๆตอนนี้
คือดีดีไม่ได้อะไรนะเพราะอย่างที่ผมบอกว่านี่คือ rare item สำหรับ Home Buyers มากๆ
ใช่
เผลอๆเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
นะครับคือเข้ามาในนี้เย็นมาก
ครับ
คือแบบมีรูระบายอากาศรอบทิศเลยนะ
ใช่ไหมฮะ เอ่ออันนี้ต้องยกต้องยกให้กับหลังคาระบบหลังคานะครับเป็น พี ยูโฟมเนี่ยมันจะช่วยสะท้อนความร้อนที่
อืม
สะท้อนเข้ามาเนี่ยกลับออกไป
แล้วเด้งออกไป
ครับผมพื้นที่ที่ผมกล่าวเมื่อกี้นี้
ครับ
นะครับก็คือหกร้อยหกสิบตารางเมตร
อืม
สามารถต่อเติมได้เป็นสองชั้น
ฮ่า
อ่า เรามีตัวอย่างให้ดูครับ
ครับ
ทำไว้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพื้นด้านล่างเนี่ยนะฮะจากพื้นถึงอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ
อยากเห็นจังเลย ครับ
สูงสามเมตรเจ็ดสิบ
อืม
ชั้นที่สองเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ประมาณสามเมตรยี่สิบ นั่นผมกำลังจะบอกคุณแอนดี้ว่า
อืม
หกร้อยหกสิบตารางเมตรเนี่ยลูกค้า ที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสามารถอัพได้อีกหนึ่งเท่าตัว เราเตรียมการไว้รองรับให้หมดแล้ว
อ่ะดูสวน warehouse ไปแล้ว
ครับ
อยากเห็นอาคารสำนักงานแล้ว
ว่าเป็นอย่างไรอ่าไป
ขออนุญาตครับ
เชิญชมครับ
ไปครับ
ครับผมเชิญครับ จาก warehouse เรานะครับคุณแอนดี้ เข้าสู่ตัวอาคารสำนักงานออฟฟิศเราสามชั้น
แค่นี้เอง
ไม่กี่ก้าวเอง
โอ้โห
นะครับความสะดวกสบายนะครับมี ramp ทางทางขึ้นนะครับสำหรับ
ยก
สามารถนั่งได้แล้วก็เดินเดินก็ได้นะครับ
น่า สวยครับโอ้โหดูสิลมแบบ flow ดีมากอ่ะ
อากาศดีมากนะครับ พื้นที่สีเขียวที่นี่นะครับได้ประโยชน์ตรงนี้เอง
โอ้ อ่ะคุณผู้ชมครับเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าเชิญเลยครับ
ครับ เชิญครับ ออฟฟิศสำนักงานสมัยใหม่ สามชั้น
ครับ
ชั้นละประมาณหนึ่งร้อยตารางเมตร
อืม
เราออกแบบตกแต่งไว้ให้กับลูกค้าเป็นแนวทาง
อันนี้คือตัวอย่างนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเราซื้อจริงๆเนี่ยคือตัว
ตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
warehouse แล้วก็อาคารสำนักงานเนี่ยคือจะ
ครับ
ว่างเลย
ใช่ครับ
นะให้คุณเนี่ยมาออกแบบกันเอง
ใช่ครับ
นะครับแต่แค่นี้คือมินิมอลมากพอดีเลย นะครับ
เรามีอะไรมากกว่านั้นคุณเอนดี้
อะไรฮะ
ลองเปิด
อะไรเอ่ย
อ่า
อันนี้อ้าวมีห้องอีกเหรอฮะ ฮะ
ลองดูครับ เราซ่อนอะไรไว้ในนี้
โอ้โห
นี่คือส่วนของพนักงานทำงานนะครับของส่วนออฟฟิศเชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ โอ้ยสวยจริงๆนี่ floor to ceiling เท่าไหร่ฮะเนี่ย
สามเมตรสี่สิบ
สามเมตรสี่สิบต่อชั้นนะ
ต่อชั้น
มีทั้งหมดสามชั้น
สามชั้น
โอ้สวยเลยข้างหลังมีอะไรฮะ
ครับ อ่ามาดูครับข้างหลังก็นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับก็จะเป็นส่วน
อืม
pantry
ครับ
นะครับกาแฟเล็กน้อยนะครั้บ
โอ
สามารถที่จะ เป็นส่วนของ ครัว
เล็กๆนะฮะ
เล็กๆเล็กๆ
นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบพอแบ่งแยกแบ่งทรงแบ่ง layout กันแล้วเนี่ย
เป็นสัดส่วน
มันเป็นสัดส่วนมากแล้วก็ไม่เล็กเลยแต่ละ
ครับ
ในแต่ละส่วนที่เราแยกออกมานะครับ
ส่วนของห้องน้ำ
ครับ
อยากนำเสนอ
อืม
นะครับจะไม่น่าเชื่อว่าเป็นห้องน้ำของออฟฟิศสำนักงานธรรมดาธรรมดา
ว้าวใหญ่มากห้องน้ำให้
แบบนี้
แบบนี้ประตูสีนี้เลย
แบบนี้ทุกหลัง
โหเลิศมากเลยทีเดียว
ครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เราจัดให้ลูกค้าทุกราย
อ้าวมาถึงชั้นสองกันแล้วนะ
ชั้นสองครับ
โอ้โหนี่ขอชมอีกนะฮะว่าบันไดของพี่เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยกว้างมาก
ว่า
พื้นที่แบบว่าดูไม่ไม่แออัดเลยแม้แต่นิดเดียว
ขอบคุณครับ
เนี่ยฮะพี่จับอะไรแบบแข็งแรงมั่นมั่นคงมาก นะครับสวยงามพื้นนี่เราให้อย่างนี้เลยไหมฮะ
ครับ ทุกหลังครับมาตรฐาน
สีนี้เลยกระเบื้องนี้เลยโอเคได้
แบบนี้เลยแบบนี้เลย ครับผม
เชิญครับ มาถึงชั้นสองเป็นส่วนของอะไรเอ่ย
เชิญครับ ชั้นสองนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะครับห้องทำงานของ ซี อี โอ
อ่า
นะฮะแล้วก็อาจจะเป็น meeting เล็กๆน้อยๆใช่
ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของสมมติขายออนไลน์
ใช่
ก็อยู่บนนี้ได้
แบบนี้ได้เลยครับ
นะครับแบ่งแยกโต๊ะเป็นสัดเป็นส่วนดีมาก
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนของเอ่อ
การรับแขกเล็กน้อยนะครับลูกค้า
ลูกค้า นั่งรอหน่อยนิดนึงเพราะตรงนี้เป็นส่วนห้องประชุมใช่ไหม
อืมอืม ห้องประชุมครับผมเชิญครับเชิญห้องประชุมครับ
ขอดูหน่อยครับ โอ้ดีจังเลยอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ย โอ้โหดูสิ
ครับ
อือหือ
เราออกแบบตกแต่งไว้เป็น guideline ให้กับลูกค้าแล้ว นะครับสามารถที่จะ copy แบบตัวนี้ไปทำได้เลยทุกหลัง
นี่แอร์นี่ก็มากับตัวอาคารด้วย
ใช่ครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับ แอร์ ไดกินเราเป็นพันธมิตรกับไดกินนะครับในสองชั้นเนี่ยนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเราติดตั้งแอร์ให้ครบถ้วนเป็น แอร์สี่ทิศทางแล้วก็ wall type ทั้งหมดห้าเครื่อง
โอเคได้โอเคครับไป
ครับ
ยังมีอีกหนึ่งห้อง
อ้าวยังมีห้องทำงานของ ซี อี โอ ครับอยู่ในนี้ครับ
โอ
เชิญชมครั้บ
ขออนุญาตนะฮะ
ขอคุณเอนดี้นั่งเป็นเกียรติให้หน่อยครับ
โอ้เป็นเกียรติมากเลยฮะ
<laughs> ครับ
โอ้โหดูสิ
ครับ
อันนี้ ถามพี่กิติก่อนว่าในส่วนของเนี่ยทั้งหมดที่เราเห็นนี่คือการ build in ให้ดูใช่ไหมฮะ
ใช่ ถึงอย่างเนี่ยคือห้องพวกนี้กั้นไว้หมดแล้วแต่เพียงแค่เราตกแต่งให้มันดูสวยงามเพิ่มขึ้นเท่านั้นแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าซื้อจริงๆนั่นคืออาคารชั้นเนี้ยหรือชั้นล่างเนี่ย
กั้นไว้หมดเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อมีที่กั้นให้หมดแล้ว
มุนเนี่ยหมดครบหมดเลยฮะประตูประตูทุกอย่างครบหมดเลยมีผมแค่เอาวอลเปเปอร์มาแปะเท่านั้นเอง
อ๋อ อ่าโอเคก็คือก็ทำ fix ให้เรียบร้อยแล้วว่าห้องนี้เป็นห้อง meeting นะตรงนี้เป็นส่วนของห้องทำงานของพนักงานอันนี้ก็คือ
ใช่ ห้องอะไรถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ซี อี โอ
ใช่
อ่า โห
เดี๋ยวผมจะเสริมอันนี้ว่ารู้สึกว่านั่งนี้รู้สึกว่าฮึกเหิมไหมครับ
มัน
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจไหมครับคุณคุณนี่ รู้สึกว่าธุรกิจคุณจะเริ่มทำเงินแล้วหรือยังอ่าประมาณนั้น
มันต้องได้สิอาหารเสริมผมเนี่ย นะ เอ็น เอส มันต้องมาแล้วแหละอย่างเงี้ยรู้สึกเป็นผู้บริหารจริงๆนะเนี่ย
ครับ
พอเราทำตัวสมมุติอาหารเสริมของผมเนี่ย
ครับ
และซื้อที่ซื้อทางซื้อตึกแบบนี้มัน
อืม
มันมั่นใจขึ้นเยอะเลย
พอนั่งตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย มาเลยใช่ไหมครับ energy มาเลยใช่ไหมครับความคิดมาเลยอะไรมาเลย
มันมาเต็มมาก ผมว่าอย่าอย่าหยุดแค่นี้เราขึ้นชั้นสามดีกว่า
ใช่ ยินดีครับไปเชิญชมชั้นสามกัน
มามา เชิญครับ
ครับ เชิญครับคุณอดีครับชั้นสามครับ
โอ้โห อืมชั้นนี้นี่คือตั้งใจให้เป็นอะไรฮะ
ชั้นสามเนี่ยเราออกแบบเป็นแนวทางเป็น working space ครับ
อืม
ลูกค้าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยทำธุรกิจออนไลน์
ถูกต้อง
นะครับจะมาไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับหรือจะมีทีมงานที่ต้องปรึกษาเจรจาในเรื่องของการการทำงานเนี่ยนะครับ
เหมาะมาก ครับ
ชั้นนี้เหมาะมาก นะครับ
จริงอ่ะคุณผู้ชมครับผมไอเดียผมมันเจิดเยอะมากตอนนี้
ครับ ครับ
คือเออทำไมเราไม่เคยคิดตรงนี้มาก่อนเลยเนาะ
อืม
หรือว่าเราอยู่อยู่กันคนละ segment อะเนาะ
ใช่ครับ
ผมก็จะเน้นในเรื่องของส่วนของบ้านคอนโดทาวน์โฮมไปบ้านแฝดอะไรอย่างนี้แต่วันนี้เราได้เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับเปิดโลกทัศน์ใหม่อ่ะ
ครับ ครับครับ จริงๆแล้ว
อืม
สามารถที่พนักงานเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย ในสิ่งอำนวยความสะดวกหรือเป็น guideline แนวทางเนี่ยเรามองให้หมดแล้ว
อืม
นะครับจะมีคอมพิวเตอร์นะครับเป็นโน้ตบุ๊กไลฟ์สดหรือเดินไปทำนั่งโต๊ะเพื่อประชุมหารือกัน
อืม ครับ
มีหมด
ด้านนี้ได้เลย
แม้แม้กระทั่งอันนี้ครับคุณแอนดี้ครับเป็น shelf นะครับคือจัดวางเอกสารสำหรับพนักงานที่มาประชุมกันอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ดีจังเลยอ่ะนี่ผมไปอยู่โลกไหนมาเนี่ยทำไมผมมองข้าม
อ่าดู
Product Line Segment แบบนี้ไปได้เนาะ
เราคิดให้จบจริงๆเพราะว่าในกระบวนการของเราเนี่ยกลั่นกรองมาพอสมควร
แต่ทราบข่าวมาว่าตอนนี้พื้นที่ดินตรงนี้ก็ขึ้น
นะครับ ขึ้นราคาขึ้นเป็นทำเลทองแล้วนะครับ
ขึ้น ทองแล้วเพราะมันอย่างที่พี่บอกอะใกล้ทางด่วนใกล้อะไรสิบนาทีถึง
เป็นทำเลทองแล้ว ใช่ แล้วพื้นที่สีม่วงเนี่ยเออมันมีจำนวนจำกัด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศักยภาพของมันเนี่ยตรงนี้มันเสริมธุรกิจคุณได้เต็ม
สุดยอดอันนี้คือส่วนของ Type L ก็คือใหญ่สุด
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
และ Type M นี่ต่างกันยังไง
Type M เนี่ยนะครับในตัวส่วนออฟฟิศสามชั้นเนี่ยขนาดเท่ากันสามร้อยตารางเมตรแตกต่างกันส่วนของโรงงานนะครับเนื่องจากพื้นที่ของตัวอาคารทั้งหมดเนี่ยน้อยกว่า
อือฮึ อืม ครับ
นะครับเพราะว่าตัว Type L เนี่ยคือสี่ร้อยตารางวา ส่วน Type M เนี่ยสองร้อยสามสิบตารางวาเพราะฉะนั้นตัวโรงงานเนี่ยอยู่แค่สามร้อยหกสิบตารางเมตร
อ
แต่สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกหนึ่งเท่าตัวอย่าลืมนะครับ
ืม ตัว warehouse ที่สามารถขึ้นมาเป็นสองระดับ
ถูกต้อง
โอ้ โอ้คุณผู้ชมครับ สุดยอดนะคุณผู้ชมครับลองแวะมาดูกันได้นะครับเผื่อจะมีไอเดียอะไรที่มันเจิดมากกว่าที่เราเคยอยู่แค่แค่นี้
ครับ ครับ
แต่มันอาจจะแบบ
ครับ
ออกไปนอกกรอบอย่างที่ หลาย ๆ คนบอกว่าใครที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยพูดอยู่เสมอครับต้อง
ครับ
think out the box ก็คือคิดนอกกรอบ
ใช่ครับ
นอกกรอบ
ถูกต้องครับ
มันถึงจะใหญ่นะฮะโอ้โหวันนี้นี่ถือว่าต้องขอบคุณพี่กิติมาก ๆ ที่วันนี้เชิญพวกเรามาได้เห็นเขาเรียกว่า
ครับ
Product Line ที่เราอาจจะไม่คุ้นชิน
อืม
กับ Home Buyers Guide เลย
ถูกต้องครับ
นะครับผมแล้วก็ ให้ความรู้อะไรผมเยอะมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะฮะคลิปที่
ครับ
คงจะให้ความรู้กับทุก ๆ คนนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องต่อยอดอะไรนอกจากคำว่าอสังหาแล้ว
ใช่
แค่ที่อยู่อาศัยบางบางทีมันไม่พอแล้ว
ต้องเป็นแหล่งธุรกิจทำเงินด้วยครับ
นะเงินต่อเงิน
เงินต่อเงิน
นะครับผม ราคาใช่ไหมคุณผู้ชมครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าใหญ่โตอลังการขนาดนี้ผมต้องมี สี่สิบห้าสิบ ล้านอะ
ครับ
ถึงไหมฮะ
<laughs> ตอนนี้นะครับ ราคานะครับ เอ่อ เริ่มต้นที่ สิบแปดจุดเก้า ถึง สามสิบสอง ล้านบาท
ฮะ
ครับ
สิบแปดจุดเก้า ถึง
สามสิบสอง ล้านบาท
นี่คือสุดแล้ว
ใช่ครับ
โห
ตั้งแต่อุปกรณ์มาตรฐานที่เราแจ้งไปนะครับในเรื่องแอร์เรื่องอะไรต่างๆที่เรามีให้แล้วนะครับ
ครับ อ่าฮะ
สำหรับลูกค้านะครับ ทุกท่านที่สนใจนะครับ จองสัญญาก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า เนี่ย เรามีส่วนลดพิเศษให้เพิ่มให้ ห้าแสน บาทครับ
โอ้ my god คุณผู้ชมครับห้าแสนบาทนะฮะ และได้ความแบบ อลังการจริง ๆ นะ
ครับ
โอ้ย ตายแล้วแอนดี้ รู้สึกเสียดายตัวเองเหลือเกิน คือคือต้องยอมรับนะคุณผู้ชมครับว่าเราเรานำเสนอในส่วนของที่อยู่อาศัยมาตลอด
ครับ
แต่วันนี้ด้วยความที่เศรษฐกิจกำลังกลับมาแล้ว
ครับ
ทุกอย่างกำลังจะ flow แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ เพราะตอนนี้เราคุมในเรื่องของโรคระบาดตรงนี้ได้เนี่ย
ถูกต้องครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องกระโดดข้ามบางอย่างแล้วล่ะ นี่แหละ นี่แหละนี่น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ
ครับ รีบใหม่ที่นะครับ ครับผม
นะรู้สึกเหมือนกันนะฮะ
อืม
อ่ะก็รีบเข้ามาดูแล้วกัน คุณติดใจแน่นอนกับโครงการของพี่กิติ
ครับ
คือโครงการ
Biggerland เฟส สี่ ลำลูกกา คลอง 8 นะครับ คิดจบครบในที่เดียวครับผม
คิดจบครบในที่เดียวผมชอบมาก หวังว่าคุณจะชอบเหมือนกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับพี่กิติครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแอนดี้ครับ
สวัสดีครับ